ก็รับด้วยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ คุณที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กับช่อง YouTube ดีเจมีมี่โชว์ระบบ วันนี้บุกงานแข่งเครื่องเสียงติดรถยนต์นะฮะ
เดี๋ยวทีมงาน
มาอยู่กับ Idol เอส พี แอล X-Ray New Generation ของพัฒนา Air Sound ชัยเจริญเพ้นนะครับผมกับการแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์ เดี๋ยวเราไปดู รุ่น
แข็งที่อยู่บนโต๊ะคุณเสิร์ฟด้วยตัวเองครับไม่มีเด็กชง
หยุดโลก เก๋ง สิบสอง นิ้วโปรไป
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
วันนี้ความบันเทิงเต็มรูปแบบแน่นอนนะครับผมจัดเต็มเซ็ตรถใหม่ใส่กันยับ นู่นเลยไปหน้าลาน
หน้านี้หน้านี้เนี่ยหน้าอยู่นี่นี่จออยู่นี่ นี่ เอางี้ เออแล้วก็ออกวนอย่างเงี้ย
กับสนามการแข่งขันเครื่องเสียงรถยนต์ Frank Super ดี บี Challenge นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ลาดหลุมแก้ว นะฮะ ก็ เปิดคู่แรกเลยคู่แรกเลย
วันนี้บอกก่อนนะครับ ลงพื้นนะครับมือใหม่ มือใหม่ให้วัดด้านข้างทั้งหมดมือใหม่วัดด้านข้างทั้งหมดนะครับลงพื้น แล้วใช้ความสูงมาตรฐานต่อไปนี้ทุกสนามนะครับห่างหนึ่งเมตร นะครับสูงแปดสิบห้าเซน สูงแปดสิบห้าเซนนะครับไม่ถึงหนึ่งเมตรทุกสนาม มือโปรวัดตรงไหนก็ได้จะเลือกท้ายก็ได้เลือกข้างก็ได้ตรงไหนที่มันดังสุดเอาตรงนั้นเลยทุกสนามแบบนี้นะครับรับทราบทั่วกัน อ้าวรุ่นนี้มันชนกันไหมเหรอดูสิเนี่ยรุ่นนี้ชนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะใจเย็นนะรุ่นนี้มันมีโดนกันนะนี่รุ่นไหนถ้าโดนกันบอกด้วยนะรุ่นนี้ดีนะถ้าโดนกันดีนะ ถ้าโดนกันนี่ดีนะ ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี รุ่นนี้เอาดูดิ แป๊บมีไหมมีจับคู่หนีบเลยมาแยกออกมาอ่ะเดี๋ยวคู่นี้มีคู่นะครับคู่นี้มีคู่ คู่นี้มีคู่คู่นี้มีคู่เทโทนคู่นี้มีคู่ คู่ เอาซ่ายนะเดี๋ยวเดี๋ยวโถ นายสนามสารลมดีๆโถเดี๋ยวมันจะโถ มีแสนสองเอาวะ ก็มาเนี่ยตังเงินสด มาเนี่ยเท่าไหร่ แต่ชนะได้คืนไปแสนสองอีกแสนสองทำบุญให้วัดเดี๋ยวไปทำบุญร่วมกัน จะให้เขาไหร่ห้าแสนก็ได้ล้านก็ได้ไม่เป็นไร เอามา อ่าถ้าจะเปิดก่อนยอมไหม หรือจะจับฉลาก เอาจับฉลากนะต้องเอาจับฉลากนะโอเครู้เรื่องเอาเหรียญมา เหรียญมาเหรียญ ยืมเขาตลอดไม่เคยคืนเออ
เธอเธอสองคนทำงานเนี่ยเนาะ
ยิงในอ่ะ จะเปิดพร้อมกันก็ได้นะผมมีสองไมค์
ทีละคัน
เอาเอาล่ะ
ทีละคันดีกว่า
เออเอาไงบอกมา
เอ๊ะทีละคัน
เอาจะเอาให้แบบทีละคันนะอ่ารู้เรื่องนะ เอา มาเนี่ยผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มาเนี่ยหน่อย ผู้ใหญ่เนี่ยอ่ะเอ๊ะมาเนี่ย
วันนี้
ใครเลือก
Toyota เอ อี ร้อย
ใครเลือก
จะพบกับ Civic เอฟ
ก้อย
ดี สิบสอง นิ้ว Pro เก๋งนะครับผม
จัดใจอ่ะเขาห้ามพกอาวุธเข้ามาถ้าปืนไม่ได้จัดใจห้ามเอาเลยนะก้อยหัว
เจอกัน
ออกคนไหนคนนั้นเปิดก่อน
แม่ยูยังแพ้เลยยึดตั้งมาเลทเลย
ว่าแล้วออกคนไหนคนนั้นเปิดนะครับก้อยเปิดก่อนครับอ้าวถอยออกมา
ไม่เอาโดนไม่ถูกอ่ะโดนต่ำอ่ะ
โอ้โหเรื่องเยอะจริงๆเลย
โดนต่ำอ่ะ
กูว่าสนามเนี้ยตื่นเต้นแล้วเนี่ยมีคนกวนในสนามแต่วันเลย
อ่ะ Civic เอฟ ดี เปิดก่อน นะเดี๋ยวมาดูสกอร์กัน
อ้าวถอยลูกถอยถอยถอย
ว่าเป็นไง
เอาเลยเข้าเลยครับไอเรนฮอร์ส เอาลืม
ลงเลยกงเลยกงเลย พอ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 
รถเดิมๆบ้านๆกับรถปูน
อะไรแล้วปูนครับ
นี่ไงปูน
อ่าจ้า อย่างประกบผมเลย
เดี๋ยว อ่าอันนี้ในรถครับนั่งได้กี่คนเขาเปิดประตูนะครับนั่งได้กี่คนสองคนเอาไงสองคนไหม สองคนหรือหนึ่งคนบอกมาถ้าเหมือนต้องเหมือนกันแล้วก็ทั้งวันไปเลย ทุกสนามฮะ คราวที่แล้วนั่งสองคนคราวนี้จะนั่งกี่คน ว่ามา เอาไง
ต่อไว้อย่างไร มัน มันไม่มีคนคนนั่งในรถการบางเอียงแล้วก็จะไม่มีอันนี้คือตามหลักการ
อันนั้นอยู่ที่เรา
อ่าเอียนก็
อันคือรถมัน
ผมไม่มีคนคนนั่งอ่ะ
เอ่อไม่มีคนนั่งก็ได้มีคนนั่งก็ได้ นะครับถ้าอย่างเงี้ยกรณีอย่างเงี้ยคือเราไม่ห้ามแต่ของคุณมันนั่งไม่ได้เอง
อ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องแล้วแต่
ก็ต้องคนเดียว
ฮะ
ก็ของผมไม่นั่งไง
อ่าคนเดียวถ้าอย่างนั้นคนเดียวทั้งหมดนะ
อ่า
ทุกรุ่นต้องคนเดียวเท่านั้น
ให้เขาเลือกผมเลือกไม่ได้เลยเหรอ
มึงเลือกว่าอะไร มึงเลือกสองคนแล้วคนเดียว คนกับหลายคนหนึ่ง สรุปนักแข่ง ไม่มีสิทธิ์เลือกกรรมการเลือกเองรอแป๊บ สรุปมึงจะเลือกน้องออยหรือน้องแนท อ่ะง่าย สนามที่แล้วพี่ก็มีสองคน แล้วเรื่องของเรื่องเนี่ยผมบอกแล้วให้ใส่เก้าอี้มา แต่ไอ้นี่ก็สึกไม่ใส่
ใช่ปกติ
ใส่ปกติ
รถจะได้
รถ standard
บ่อนั่งอยู่เหมือนเดิมปรับเกณฑ์ปรับอะไรได้หมด
อ่าเอาเป็นว่าพี่เอาตามสนามที่แล้วนะ
แล้วแต่ครับ
ขอให้นั่งสองคนคือคนหนึ่งเหยียบคันเร่งได้ขยี้ได้นะโอเคเอาตามนั้น
ครับ
ฮะ
โตแล้วรู้จักแล้ว
ฮะ เดี๋ยวสิมึงจะเอาอย่างเดียวกูจะตรวจรถไม่เสร็จมึงก็จะเอาอย่างเดียวเลย อ่ะเดี๋ยว ฟังผมนะ ตอนนี้มันอยู่ในรุ่นโปร มึงไม่ต้องวอร์มเดี๋ยวเพิ่งใจเย็นเอามาตรวจรถ ตรงนี้จะประท้วงได้นะครับเพราะว่ามันมี อ่าตัวคาดอยู่กูก็ไม่เคยเห็นหรอกไอ้บ้าๆบอๆแบบเนี้ย มันจะเกี่ยวกับเสียงไม่เกี่ยวกับเสียงอันนี้พี่ไม่รู้ แต่พี่ถามว่าไอ้ตัวคาดเนี่ยมันถอดได้ไหม มัน ถ้าไม่ได้มันจะต้องไปอยู่ในรุ่นโอเพน เอาไง ถอดได้นะอ่ารู้เรื่องอ่า คือเราก็ต้องไปตามขั้นตอน เอาแฟร์ๆกันนะตอนนี้ต้องถอดมา ต้องถอด อะไร
เดี๋ยวตอนนี้ให้กรรมการตรวจสภาพรถแข่งนะครับกับความพร้อมแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ
พอกันแหละชิบหาย นี่ก็ไม่เดิมแล้วชิบหายหลังก็มันโหพอกันทั้งคู่
เดี๋ยว ได้เจอกันแน่นอนสองคัน
เออ
รุ่นหยุดโลกกับเก๋ง
ไอ้นี่ตัวคาดหลังนะ
สิบสองนิ้ว โปรแล้วก็เก๋งสิบนิ้วโปรนะฮะเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะ
อันนี้มีปัญหาไหม มีปัญหาไหม ไม่ได้ตัวถ้าไม่มีต้องมีไหม มึงจะมาชี้ไม่ได้ไม่ต้องชี้โอเพนมึงชี้ว่าเนี่ยมันมันอย่างนี้กรรมการเห็นแล้ว กรรมการเอออันนี้ถ้าถ้ามันไม่ได้มึงโอเคกูก็ดูว่ามันอ่ะกูดึงออกไปนะไอ้ไอ้ตั้มดึงออกไอ้กรรมการไอ้ตรงนี้ เออเดี๋ยวฟิล์มลอกมาดึงไม่เอา อ่าดึงถอดถอด มันไม่ได้เพราะว่ามันชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับ
ฝากแฟนดูดิ
มันต้องให้มันแฟร์ทุกอย่างแล้วต้องเหมือนกันนะครับร้องอะไรร้องได้ก็ต้องเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ อ่าเนี่ยมันต้องอย่างนี้นักแข่งมันต้องอย่างนี้ใจอ่ะต้องอย่างนี้ตบมือครับเสียงตบมือหน่อยนะครับ มันต้องได้ใจกันทุกอย่างนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่าแข่งขันกันจริง
อย่างนี้มันฝ่อด้วยว่ะ
พูดเยอะอีกแล้วพูดให้เยอะเข้าไว้
ไม่ต้องเอาลงมาจับหนู
เดี๋ยวต้องพูดอีกทีนะเดี๋ยวผมให้ใบแดงเลยนะอันที่ผมพูดเรื่องจริงนะผู้ใหญ่ตุ้นนะ ไม่เกรงใจผมเลย ผมก็รักทุกคนอ่ะนะครับ
ใช่
ฮะ อย่างนี้รุ่นแรกแค่รุ่นแรกก็มันแล้วนะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันหน่อยนี่เจ้าของแบรนด์
รุ่นแรกก็ฮือฮาแล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
X-Ray Play วันนี้เป็นไง
ก็มันครับดูเดือดดีครับชิงไหวชิงพริบกันสุดยอดดีได้อยู่ได้อยู่
เต็มที่ไหม เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ครับเราคิดเผื่อไว้ห้าสิบห้าสิบ
เลือกความถี่เท่าไหร่ครับ
อ่า ไม่หวังอะไรเรามาสนุก
นะ ฝากติดตามกันด้วยเดี๋ยว
ฮะ
ครับผม
เดี๋ยว รอเอฟ
Iron Horse ครับเลือกความถี่ที่เจ็ดสิบสี่
ดีแข่งก่อนเดี๋ยวเจอกัน
หน้ากระจกติดตรงไหนก็ได้ มีทักท้วงอะไรไหมครับ ไม่มีนะครับแอมไม่จำกัดแบตไม่จำกัดไฟไม่จำกัดมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลือกเจ็ดสิบสี่พร้อมแล้วไปได้เลยครับถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยครับส่งสัญญาณ ฮะ เอาลองเบาๆได้ว่าตรงเปล่าเอาลองมาก่อนความถี่ตรงไหม ตรงนะ ตรงตรง อ่าเดี๋ยวผมพูดก่อนนะมันมีวิทยุบางรุ่นพอเปิดเข้าไปแล้วมันไม่ตรงแต่ผมจะบอกให้ว่าถ้ามันไม่ตรงเนี่ยไปเปิดแท็กไหนแล้วมันตรงอันนี้เข้าใจนะโอเค เดี๋ยวอันนี้ใช้อะไรเปิดครับ ยู เอส บี หรือว่าแผ่น ยู เอส บี ของผมใช่ไหม ไอ้ที่โหลดไปจากผมใช่ไหมความถี่อันนี้ไม่มีปัญหานะรู้กันนะอ่าตรงนี้รู้นะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวครับ เตรียมตัวครับทุกอย่างแฟร์แล้วนะครับ ไม่มีนี่แล้วนะครับไม่มีค้างแล้วนะครับพร้อมแล้วบีบแตรได้เลยครับ ยังมีเวลาเหลือนะครับ ยังมีเวลาเหลือครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ประตูผมบอกก่อนนะครับไม่มีเลือกไม่มีคนจับนะถ้าประตูเลือกนี่โทษไม่ได้นะครับหมดเวลาครับเสียงตบมือครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับสิบสองนิ้วหนึ่งคู่ในรุ่นโปร โอ้โห เริ่มต้นกระดูเดือดแล้ว สนุกแล้ว ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปกับจอใหญ่ได้เลยนะครับกับจอใหญ่เอ๊ะเดี๋ยวจอนี้เราเอามาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ไป คันแรก
เอาอยู่ตรงนี้ดีกว่าลูก
นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์
เนาะ แล้ว
ดี บี นะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกับ ม่วงอภินิหาร
ตก
ชัยเจริญเพนพรวนาแอร์ซาวด์เอ็กซ์เรย์
อ๋อโอเค ชัดกว่าใช่ไหม
Idol เอส พี แอล
อ้าวชัดกว่าก็อ้าวตามนั้นให้เขายืนตรงไหนอ่ะ
สักครู่
ฮะ จะจะถ่ายนี่ จอใหญ่จอใหญ่ อ้าวโอเค ทีมงานของไอดอลอิสราเอลครับ พอวัฒนาครับ เอารถเข้าสู่สนามครับ อ้าวเช็ครถครับเอสนนท์ครับเช็ครถเอสนนท์เชิญมา เชิญครับเชิญครับต้องมาต้องมาต้องมา คือคือต้องมา อันนี้เปิดรถรอเลยครับเปิดรถเปิดท้ายเฉยๆนะครับแล้วก็อ่าให้เตรียม อ่าเอสต้องต้องต้องเดินครับต้องคืออันนี้ต้องต้องต้องเดินคุณต้องตรวจไม่ตรวจไม่ได้ มันต้องเท่ากันเสมอภาคกัน เปิดครับ มีปัญหาไหมครับเอสโดนโอเคไหมไม่มีนะครับอ่าผ่านนะครับ ท้ายดูก่อนท้ายดูก่อน ท้ายต้องดูต้องดูครับต้องดู
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวนี่เป็นเอา
ต้องดูครับต้องดู นะครับโอเคไหม
วางได้เลย ให้ใช้ไฟจากรถนะ
ใช้ไฟจากรถอันนี้ใช้ไฟจากอะไร
เอามาวางนอกรถไม่ได้ มันมีข้อจำกัดนะ อ่ะมันมีรถอะไรรถไฟไฟ ได้ได้ไม่มีปัญหา
เออ
ก็เสียเวลาเล่นหน่อย
เออ ใช้ไฟจากรถไงคือไม่ได้คีบแบตข้างนอกอ่าถูกต้องอันนี้ไม่เป็นไรคีบแบบแต่คีบข้างในรถอันนั้นถูกแล้ว อ่า ถ้าจะคีบแล้วก็เอาแบตมา คือจริงๆก็เอาแบตมาวางข้างในอันนี้อันนี้ไม่ได้ว่าแต่ถ้าคีบจากข้างล่างมาอันนั้นผิด
แบตวางไว้บนรถได้ไหม
ฮะไม่ได้แล้วไม่ทันไง เดี๋ยวต้อง ต้องแย่เข้าไปได้อันนั้นผมไม่ว่าฮะ จะเอาให้ไม่ไม่ให้มันหลุดเออ
พี่เอติดไหม
ครับอ้าวปิดไมค์ครับปิดไมค์ครับ จบแล้วไม่เป็นไรรู้เรื่อง
แล้วแต่พี่เลยได้ได้
เล้าระทึกมาดูสกอร์กัน
สกอร์ที่ตั้งนะครับวันนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับตรงนี้
แผ่นแผ่นแผ่นไม่มีแผ่น
นะครับ
อ่าใช้ ยู เอส บี นะมี ยู เอส บี ไม่มีไม่มีแผ่นแผ่นแผ่น อันนี้มันเบา
ใช้อะไรเปิดครับผม ใช้แผ่น ไม่เอาแผ่นเอาแผ่นไว้
แผ่นครับแผ่น
เอาแผ่นครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ความถี่ อ่ะตั้มเสร็จ ปากกาอยู่เนี่ย รับผิดชอบในเรื่องแผ่นนี้ไปด้วยปากกาเซ็นกำกับนี่นะแผ่นนี้นะ fair play นะครับดูก่อนนะครับแผ่นสนามถ้าใช้แผ่นใช้แผ่นนี้นะครับ วายแม่ยาน้ำยังครับผม ถ้าขับก็น่ากลัวแล้วอันนี้นั่งได้สองคนนะครับจะนั่งก็ได้ไม่นั่งก็ได้ ประตูนะครับ
แจ็คแกะไปไหน
คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะจับประตูหรือว่าไม่จับถ้าจะจับบอกนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการ เราจะจับให้ แต่ถ้าเปิดปุ๊บแล้วมันหุบไปนี่นะครับผมบอกให้เลยนะครับ
เอ่อ
ถ้าเปิดแล้วหุบฟาวนะ
อ่าเอาจับไหมอ่ะ
จับไหม เลือกจับไหมประตู
จับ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 
อาจับมาไอ้เจมาคนหนึ่งอันนั้นคนหนึ่ง
จับ
จับอย่างเงี้ยห่างๆอ่ะแฟร์นะ คือถ้าถ้าคุณสามารถเลือกได้ถ้าประตูหุบปุ๊บนี่ฟาวเลยนะผมบอกก่อนนะฟาวเลยนะ
เอ่อ พี่ พี่พี่แบงค์เฮิร์ตแปดห้านี่แท็กเท่าไหร่
แปะตรงแปดห้าเลยครับลองลองกดแปดมันไปไปถึงแปดห้าไหม
ไม่ถึงครับห้าสิบ
ห้าสิบดูในใบนี้ดิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ใบนี้เมื่อวานพ่อเสีย คือวิทยุบางรุ่นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะมันจะไม่ตรง นี่ถึงห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะยิงเท่าไหร่ครับ
แปดห้าครับ
แปดห้านะครับแปดห้ายิงที่แท็กสี่เบ็ดดูครับลองก่อนนะ test เบาๆก่อน test เบาๆก่อน ดูซิ แท็กที่สี่เบ็ดครับ
ยี่ห้า นี่ on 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 on
อ่าดูดิ ลองซิ ตรงนะครับแปดสิบห้านะครับ
ไม่เมา
ใจเย็นไอทิศอย่าวู่วามไอทิศ เอฟ ซี เอ อย่าวู่วาม อย่าวู่วาม เอฟ ซี เอ ใจเย็นอย่าวู่วาม
ครั้งแรก สี่สี่ฮะ ใช่ครับ
เดี๋ยวเป็ดอย่าวู่วามใจเย็น
สมมติถ้าคะแนนไม่ถึงเพิ่มวอลลุ่มตัวนี้แล้วกระแทก
แปดสิบห้านะครับ กรรมการอย่าปล่อยนะครับจนกว่าจะจบการแข่งขันนะครับเพราะว่างั้น มันจะมีปัญหาสำหรับทั้งสนามทันที นะครับ
เอาครับ
สิบสองแล้วหนึ่งคู่ครับในรุ่นโปรครับ ไอดอลเอ็กซ์เรย์ครับพร้อมแล้วไปครับเลือกที่แปดสิบห้านะครับ มีเวลาเหลืออีก สิบเจ็ดวินาทีนะครับ
พอพอ
ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ ครับ
พอแล้วพอแล้ว
หก สี่ สอง หมดเวลาครับเสียงตบมือด้วยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ รุ่นนี้ไอดอลเอ็กซ์เรย์ผู้ชนะนะครับตามด้วยที่สองนะครับ
สุดยอดฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ นะครับดีบี
แพ้กันนะครับแค่จุดแค่จุดหนึ่งนะครับตรงนี้
ภาวนาแอร์ซาวชัยเจริญเพน
นะครับ
X-Ray New Generation นะครับ Idol เอส
ตามด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ
พี แอล Rap A Audio
ครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่าเดี๋ยวไปถ่าย
นะครับเป็นทีมงาน
สกอร์กันหน่อย
ไอรอนฮอร์นะครับ
โตแล้วโตแล้วผมทองแล้วเป็นผู้ทยา
ผ่านไปหนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งรุ่นกับสิบนิ้วเก๋งโปรนะครับ
ที่ตรงกันเนี่ย
อีกหนึ่งรุ่น ฝากติดตามอีกหนึ่งคลิปนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกัน
ตรงกัน